สวัสดีค่ะ Juree Channel นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมน้องปลากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงปลาทับทิมเนาะ แต่ว่าน้องแบบแพร่พันธุ์เยอะมากก็เลยเปลี่ยนนะคะ มาเปลี่ยนมาเป็นปลาคาร์ฟแล้วก็อีกสองชนิดเนาะ จำชื่อไม่ได้ ตอนนี้น้องก็เริ่มแบบขยายพันธุ์เช่นกันนะคะ แต่ปัญหาในบ่อมีหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือว่าล้างบ่อไปแล้วนะเพื่อนๆ แต่หนึ่งเดือนให้หลัง สีมันสีน้ำมันก็ขุ่นอีกนะคะ ใครมีความรู้ก็แนะนำหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องขยายพันธุ์เยอะก็อยากจะเอาไปแบ่งปันเนาะ <laughs> แนะนำที่จัดจำหน่ายให้หน่อย <laughs> หรือว่าใครสนใจก็ติดต่อมานะคะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ